สวัสดีครับผม Halouis Home อีกแล้วนะครับรอเพลงให้มันจบก่อน เพลงจบยังจบแล้วนะ โอเค <laughs> วันนี้จะมารีวิวซองคลุมครับ ครั้งที่แล้วเรารีวิวซองคลุมการ์ดไปแล้วใช่ไหมครับ รอบนี้ขออนุญาตรีวิวซองคลุม sleeve ครับผม หลังจากที่เราเอาการ์ดนะครับผมใส่ sleeve ไปใช่ไหมครับ เราก็อยากปกป้อง sleeve ของเรา sleeve สวยๆของเรานี้ให้มันทนอยู่ยาวนานนะครับ เพราะว่ามัน sleeve ก็คือตัวปกป้องการ์ดนั่นเอง แล้วก็ ทีนี้ผมจะมาแนะนำตัวซองคลุม sleeve เนี่ยครับที่มันดีหน่อย ผมแนะนำเป็นยี่ห้อนี้ครับผม Bushiroad ครับผม แบบแข็ง หนา แล้วโคตรทนเลยนะครับผมมี2แบบครับแบบนี้2รุ่นนะ ใสๆและใสขุ่นนะครับเขาบอกว่าไอ้นี่อะไรนะภาษานี้มันเขียนว่าอะไรนะแปลว่าด้านอะไรอย่างเงี้ยครับผมจะทดลองให้ดูกันเลยทั้ง2แบบเลยนะครับขอบคุณ sleeve นะครับ ส่งมาโดยน้องนัทและคุณพฤษนะครับให้ผมได้ใช้ sleeve สวยๆแบบนี้นะครับผมขอบคุณครับไป ผมขออนุญาตเปิดตัวที่ อ้อลืมบอกครับของแท้ในไทยต้องมีมอก.นะครับผม <laughs> ตอนนี้เรียกว่า โอ้นี่ครับหน้าตาเป็นอย่างนี้เลยนะครับผมเป็นแบบหนานะครับมีทั้งหมด50ใบนะครับผม ซึ่ง deck เราเนี่ยครับผม Vanguard Overdress D เนี่ยจะใส่46ใบแล้วก็ Ride Deck 4ใบใช่ไหมครับเรามาดูเปล่าๆก่อนนะครับ เปล่าๆเป็นอย่างนี้เลยครับ นะฮะ แข็งแรงมากฟังเสียงครับ มาลองใส่ดูนะครับผมการ์ดคุณใครการ์ดใครการ์ดคุณนะ <laughs> การ์ดใครใครก็รักนะครับก็ต้องดูแลให้ดีหน่อยนะครับผมนี่ครับ ซึบตึ๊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 บเข้าไปนี่ครับพอดีเลยครับ เห็นไหมฮะ สวยงาม แข็งแรง นะครับผมทำให้การ์ดเรานะครับ sleeve เรานะครับปลอดภัยนะครับไม่ได้รับ damage ใดๆนะครับผมแถมสวยงามด้วยนะครับ ไม่มีผลต่อภาพที่เราแสดงเห็นกับการ์ดเลยนะครับผม ต่อไปครับ เราจะลองแบบด้านให้ดูนะครับผม ด้านเนี่ยครับไม่ได้แปลว่าด้านทั้งสองด้านนะครับมันจะเป็นด้านหนึ่งใสด้านหนึ่งด้านนะครับผม สำหรับคนชอบทั้งสองแบบเลยนะครับเป็นอย่างนี้ครับเจ้าตัวเขา อันนี้ผมรู้สึกว่ารุ่นนี้แข็งแรงกว่านะครับเห็นไหมครับแบบ ขุ่นนะครับหรือแบบด้านนั่นเองนะครับมันจะไม่มันนะครับในฝั่งนี้มันจะเงากว่านะครับผมใบไหนดี นี่แล้วกันครับ สมมุติเราใส่เข้าไปนะครับผมจึ๊บคือเนื้อมันหนากว่าที่คิดไว้เยอะมากๆเลยนะครับ เข้าไปครับใส่ก็ง่ายนะครับผมนี่ครับ นี่คือในกรณีคุณชอบด้านหลังเป็นแบบ นะครับด้านเห็นไหมครับเทียบกับอันเมื่อกี้อันเมื่อกี้ไหนโอเค เห็นไหมฮะ ชัด ภาพสวยเหมือนเดิมครับเพียงแต่ว่าบางคน ไม่ชอบแบบสะท้อนแสงนะฮะ เห็นไหมฮะ อ้าวอย่างงี้ แบบบางคนบอกว่าผมไม่ชอบการสะท้อน ของการ์ดเลยครับมันแสบตาเวลาเล่นใช่ไหมครับเราก็สามารถครับอย่างนี้ครับ ปึ๊บแรกๆมันก็จะแน่นหน่อยนะแล้วก็เปลี่ยนด้านสิครับ เห็นไหมครับเราจะเอาด้านที่เป็นการ์ดเนี่ยครับผมมาใส่ก็ได้ครับเนี่ยครับ นะฮะเห็นภาพเดิมไหม ใส่เข้าไปตึ๊บ เห็นไหมครับเพียงเท่านี้ก็สวยงามแล้วครับ แล้วแต่สไตล์น้องๆเลยนะครับว่า น้องๆชอบแบบไหนนะครับผมบางคนชอบด้านบางคนชอบใสตัวผมอะชอบใสๆทีนี้ทำไมผมมาแนะนำตัวนี้ใช่ไหมครับ เขาบอกว่าดูคนรีวิวให้ดูว่าเขาใช้อะไร นี่ครับ ผมใช้มาตั้งแต่ยุคไหน <laughs> มันยังไม่พังเลยครับนะครับ น้องๆที่เล่นใน Discord จะเห็นผมใช้รุ่นนี้ตลอดเวลาเราลงเนี่ยครับเราลงดีด นะครับ มันไม่พังอะครับผมแกะให้ดูตัวนี้ผมใช้มานานแล้วนะครับการ์ดเราดู sleeve ก่อน sleeve รุ่นนี้คือเก่ามากคนเล่นแวนการ์ดมานานจะรู้ว่าเก่ามากไม่เป็นรอยไม่เป็นไรเลยครับ การ์ดก็ไม่งอครับดูครับ เห็นไหมครับ แบนยิ่งกว่าอะไรคือมันเป็น protect ที่ดีมากๆนะครับสำหรับซองคลุมตัวนี้นะครับผม ไม่เชื่อเอาให้ดูอีกแป๊บนึงนะ นี่ครับ ทุกสายที่ผมเล่นทุกการ์ดแวนการ์ดที่ผมใช้ ซองคลุมตัวนี้หมดเลยครับ ดูสิครับ ผมแกะให้ดู คือมันทนจริงๆนะครับมันหนาแล้วเป็นรอยยากมากนะครับเนี่ยครับ ลาย sleeve ยังเป็นเหมือนเดิมอยู่เลยครับ นะครับการ์ด แกะให้ดูแกะให้ดูไม่งอไม่อะไรเลยครับมีคนบอกว่าหนา sleeve ตอนเปลี่ยนใหม่ๆก็หนาครับแต่ถ้าเราทำตกทำอะไรอะครับ damage การ์ดมันก็ไม่มีอะครับเนี่ย ตรงเชียวผมไม่ได้จับเลยนะเนี่ยผมแตะมือเดียวก็ได้เห็นไหมครับไม่งอไม่อะไรเลยครับคือดีมากๆนะครับเจ้าซองคลุมยี่ห้อนี้ตัวนี้นะครับรุ่นนี้นะ เวลาเราช็อตกันของเพื่อนยังไงเราก็ต้องระวังอยู่แล้วนึกออกไหมครับต้องแบบระวังหน่อยแต่ตรงเนี้ย ข้อเสียเขาก็คือคนจับครั้งแรกอะครับจะบอกโอ๊ยคมคม ก็ระวังกันครับทุกอย่างมันก็นะน้องเอามือไปจิ้มตรงเนี้ยมันก็เจ็บสิใช่ไหมเวลาสับ deck เราก็สับแค่นี้เองครับเห็นไหมครับ มันก็ไม่แตกมันก็ไม่พังเห็นไหมครับแข็งแรงจริงๆครับผม ลองดูนะครับเพราะว่ามีน้องๆอ้าวอีกซองนึงไปไหนล่ะ <laughs> มีน้องๆถามเข้ามาบ่อยครับว่าพี่หลุยใช้อะไรกันทีมงานใช้ซองคลุมอะไรกันเจ้านี่ครับผมแนะนำเลย มีขายตามร้านค้าชั้นนำทั่วประเทศไทยนี่แหละครับผมหรือมาซื้อกับเราก็ได้ครับทุกวันนี้เราส่งให้อยู่แล้วครับผมทุกวัน แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับผมฝากติดตามช่อง Halouis Home ด้วยนะครับสวัสดีครับ ปิดท้ายครับสำหรับคนดูจนจบนะครับผมบอกแล้วว่าผมจะแจกของนะครับแต่ก่อนแจกนะครับผมขอมารีวิวเพิ่มเติมนะครับมีคนบอกว่าใส่ไอ้ sleeve หนาเนี่ยแรกๆจะมีลมเยอะนะแล้วใส่กล่องพวกนี้ไม่ได้ทำไมจะไม่ได้นี่ผมยอมเลยนะฮะยอมแกะเลยนะครับแต่ผมแกะยังไง นะ
แกะข้างล่าง
แกะข้างล่างเหรอเนี่ยนะ แกะไงวะ อ้าวไม่รู้ <laughs> โอเคครับนี่กล่องอิมิเลียนะครับของ Bushiroad นะครับผมใส่ให้ดูนะครับอันนี้ไลท์ไลน์เนาะอันนี้ deck นะทำไมใส่ไม่ได้อ๋อนะมันลื่นแรกๆมันลื่นตัวขุ่นจะไม่ลื่นนะครับนี่แค่จับตัวใสก็จะลื่นนะครับเนี่ยครับ เหลือๆมีพื้นที่เยอะแยะครับทำไมถึงจะใส่ไม่ได้นะครับผม ทีนี้แจกรางวัลครับสำหรับคนไม่ปิดคลิปก่อนนะครับแสบมากรู้ได้ไงนะครับผม คอมเมนต์ ใน YouTube นะฮะชัดเจนนะคอมเมนต์ใน YouTube ก่อนหมดวันจันทร์นะครับวันจันทร์ที่23นะครับเดือน8นะครับแล้วเดี๋ยววันอังคารถ้าว่างผมจะมาสุ่มจับ1รางวัลนะครับผมที่จะได้ทั้ง4ใบนี้ง่ายมากครับเพียงแค่คอมเมนต์ว่าผมใช้ซองคลุมแบบใสด้าน ใส่ เด็กกี่ใบ กี่ซองและใช้ใสๆซองคลุมใสๆในเด็กผมกี่ซองตอบถูกนะครับผมรับนับเฉพาะคนตอบถูกนะสุ่มจับ1รางวัลนะฮะได้ใบนับพลังเงือกนะครับผมชุดไอดอลนี้4แบบเลยนะครับผม <laughs> ขอบคุณครับขอให้โชคดี